เอาละครับวันนี้นะครับพบกับผู้แข่งขันท่านแรก คุณตั๊กอันตรายครับ นี่สวัสดีครับ ตั๊กเชิญใกล้ๆผมหน่อย คุณตั๊กนี่เป็นคนที่มีพลังเสียงสูงมากเลย
ถาม ผมชอบเขาไม่รู้จริงๆว่าจะโดนทิ้ง
ตัว
คนเหี้ยมอะไรไม่มีที่ติ
ร้องว่าไงนะคะ
เที่ยวเดียวครับเที่ยวเดียว
ทำไมเป็นคนเสียงใหญ่อย่างนี้ฮะ
คือ เขาไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทำไมเป็นคนเสียงใหญ่คุณแม่เสียงใหญ่ไหมครับ
คุณแม่สร้างมา ทั้งบ้านมีตักเสียงใหญ่คนเดียว
โอ
เหร้อ
คุณแม่เสียงเล็ก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นั่นคุณแม่เล่นปีมากแล้วฮะ อย่างนั้นเลย ชุดที่สามแล้วชุดแรกชุดอะไรฮะ
ตักลีลาสองค่ะ
ตักลีลาสองแล้วก็ชุดที่สอง
ตักเต็มโชว์
นั่น
ตักเต็มโชว์แล้วชุดที่สามชุดอาบน้ำ
เห็นไหม ตักอันตรายไง
ตักอันตราย
ตักอันตราย
ที่ใส่ชุดที่เปิดออกมาหน่อยที่นั่งอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ถ้านั่งทานปลาร้าแล้ว
ไปตีเขาเขาได้ยังไง
ผม
ต้องสอบ
นี่ ไม่ใช่ อ๋อ
ไม่รู้จักอันตรายซะแล้ว
นี่เห็นไหมเขาบอกแล้วเขาอันตรายเห็นไหมโอ้ โอ้ยตายแล้ว
มาแล้วก็เทิดเกียรติเลยนะ
โอ้โหดูสิเนี่ยโดนสอบทีเดียวหน้าเหลี่ยมเลย
ครับ มันเหลี่ยมก่อนโดนจอกอีกครับ
วันทหารผ่านศึกช่วยอะไรทหารผ่านศึกบ้างเคยพบกับไปเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกบ้างไหมฮะ
ไม่เคยแต่อยากจะไปใจจริงอยากไปค่ะ
ใจจริงอีกแล้ว
เอาละครับ
ใจจริงแล้ว
อีกไม่กี่วันนะครับเตรียมพบได้คุณตั๊กอันตราย ไปแน่นอนนี่นะครับผู้แข่งขันทั้ง3ท่านนะครับประจำที่อยู่แล้วนะครับคุณตั๊กอยู่ที่แท่นริมสุดเลยนะครับคุณ
อยู่นี่แหละ
พร้อมแล้วลุยครับ คุณตั๊กนะครับคุณตั๊กนะโอ้คุณตั๊กได้ก่อนเลย ภาพไหนก่อนครับ1 2 3 4หรือ5
เชื่อกองเชียร์นะคะสอนแล้วกัน
เชื่อกองเชียร์นะฮะ ภาพหมายเลข2นะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้นะไม่มีใครอยากคบไม่มีใครอยากคบเลยนี่2พยางค์นะครับนี่1พยางค์ดูจากภาพเลยพร้อมแล้วเริ่มครับ
พูดไป
อะไรครับ
มัด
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 มัดอะไรอยู่
มัดเชือก
ไม่ใช่ครับ มัดอะไรแล้วจะหมดเวลาแล้วเร็วจะหมดเวลาแล้วมัดอะไรหมดเวลานะครับหมดเวลามานะ
มัดเชือก
โอ้ คุณแซมด้วยคำว่ามัดจุ มัดจุเนี่ยฮะคำนี้มัดจุนะฮะอันนี้เขาทำอะไรดูภาพเลยพร้อมแล้ว เริ่มครับ
มัจจุราช
มัดจุ โอ้คุณแซมนะเกือบได้นะฮะคุณแซมเกือบได้นะครับคำว่ามัจจุนะฮะมัจจุราชนะฮะ มัจจุอันนี้โดนราดน้ำอยู่นะมัจจุราชคงไม่มีใครอยากคบนะครับ
เพราะว่า
ไม่ไหว
คนตายแล้ว
เพราะว่ามันมีเขาฮะ
ฮะไม่เกี่ยวหรอกเกี่ยวกับชีวิต
มัจจุราชหนึ่งคำหนึ่งคะแนนนะครับคุณตั๊กนะ คำที่สองนะครับตอนนี้คุณตั๊กมีอยู่หนึ่งนะครับพร้อมแล้วลุยครับ เฮ้ย คุณตั๊กอีกแล้วโอ้โห คุณตั๊กอีกแล้วนะครับคุณแซมกระทืบยังไม่ได้เลยนะ ได้รองเท้า เสียรองเท้าอยู่นะคุณตั๊กนะครับ1 3หรือ5 1นะครับภาพที่หนึ่งนี่ดูจากภาพเอาเองเลยเป็นสำนวนนะฮะเป็นสำนวน
ใจสู้เสือ
เขาทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ใจสู้เสือ
มีคำว่าใจมีคำว่าสู้มีคำว่าเสือใจใจอะไร
ใจสู้เสือ
ใจหมดเวลาหมดเวลา
ใจดีสู้เสือ
ไม่ ได้ไหมฮะ
ได้ไหม
ทันนะฮะโอ้โหกรรมการบอกว่าทันนะฮะใจดีสู้เสือนะฮะคุณแซมออกยังครับอันนี้ใจดีสู้เสือ
ครับ
ออกมาสู้กับหมานะฮะ
เสือ
โอ้เสือ ใจดีสู้เสือถูกต้องนะครับคุณตั๊กอันตรายนะ2 คะแนนแล้ว2 คะแนนแล้วนะครับเป็นผู้เข้ารอบไปก่อนนะครับคุณตั๊กอันตรายนะครับแม่ เข้าไปเลยครับ
พี่แซมอยู่ไหม
เหลือคุณเอ เหลือมีผู้เข้าแข่งขัน2ท่านนะครับเมื่อกี้ตกไปแล้วคนหนึ่งนะครับคุณ
ไปแล้ว
เอหัวงู
ไปอยู่กับหัวงูแล้วข้างล่าง
รอบนี้มีคุณตั๊กส้นตึกนะฮะ
ตักอันตราย
ตั๊กอันตรายและคุณแซมส้มหล่น
นี่
นี่ เข้ารอบมานะครับมีหมวดคำอยู่เยอะแยะเลยนะฮะให้เลือกกันนะครับถ้าหากว่าทำได้ถึง30คะแนนนะครับ
ครับ โลชั่นโอนิวครีมถนอมผิวมอบทองคำหนัก1 บาท
1 บาท ถ้าได้30นะครับ คุณตั๊กเริ่มก่อน1หรือ2ครับ2นะฮะหมวดคำที่2นะฮะคุณตั๊กบอกว่าถ้าตกรอบแน่ดูนะ ไม่รู้ยังไงนะ
จะไม่ผ่านโรงเรียนเลยอ่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มเทปชุดใหม่ของอัมพลครับ ชุดอะไรครับม้าเหล็กคำว่าม้านะครับชนะได้ไงไม่มีใครคาดคิดเลยม้ามืดนะครับเวลาใช้ไม่ได้ยืนเลย
มาเหล็ก มามืด มานั่ง
ม้านั่งนะครับสวนสยามก็มีเด็กชอบขี่ทุกคนเลยม้าหมุนนะครับทำงานแลกหญ้าอยู่หน้านางเลิงฮะทำงานแลกหญ้าอยู่หน้านางเลิง
มาหมุน ผ่านข้ามข้ามข้าม
ข้ามนะครับไปรษณีย์โบราณครับไปรษณีย์โบราณ
ม้า
ม้า
ม้า ข้ามข้าม
ข้ามนะครับสาวน้อยไม่เรียบร้อยเลยพวกนี้เรียกว่าม้า
ม้า มาติดกะโหลก
ดีกันแล้วนะครับ ทางขาวดำทำให้ข้ามถนนฮะทาง
มาลาย
ม้าลายนะครับของเล่นเด็กไทยสมัยก่อน ม้าอะไรครับ
ข้าม
ข้ามนะครับ
นึกไม่ออก
พาหนะสุดสาครสุดสาครขี่ม้าเลยครับ
ม้าข้าม
ม้า ข้ามนะครับข้ามหมดเวลานะหมดเวลาทำงานแลกหญ้าอยู่หน้านางเลิงนะครับ
ไม่ได้
ทำงานแลกหญ้าอยู่หน้านางเลิง ไม่ฮะม้าเลยฮะม้า ไปรษณีย์โบราณ ม้าเร็วนะฮะม้าเร็วของเล่นเด็กไทยสมัยก่อนม้าอะไรนะอะไร
มาก้านกล้วยมาก้านกล้วยเล่นได้
ม้าก้านกล้วยนะ เคยเห็นไหมฮะม้าก้านกล้วยเคยเห็นไหมฮะเอาก้านกล้วยมาแล้วก็หักตรงคอมันนะครับสมมุตินี่เป็นก้านกล้วยนะฮะหักคอมันลง แล้วเราก็ขี่
ขี่ได้แต่ว่าผู้ชายนะแต่ผู้หญิงขี่ไม่ได้นะม้าก้านกล้วยเนี่ย
ทำไมฮะ อ๋ออาจจะเป็นอันตรายยางกล้วยพาหนะสุดสาครนะครับน้องๆรู้เลย ม้ามังกรม้านิลมังกรเหมือนกันโอ้โหทำไปได้เพียบเลยนะฮะ6 คำ 6 คะแนนครับ ออกตักเลือกก่อนนะครับเพราะมีคะแนนน้อยกว่านะครับเขาได้เต็ม10เลยนะฮะ3 หรือ 4
3
สี่
4อ่ะ
4นะฮะ4หมวดคำที่4นะครับ หมวดคำที่4นะฮะ
เชื่อตลอดเลยนะเนี่ย
พร้อมแล้ว เริ่มยกพวกเข้าตีขยี้ศัตรูเลยเรียกว่าไป ไม่ได้ข้ามนะ
ข้าม
ข้ามมังกรเมถุนตุลพิจิกเป็น
ราศี
ราศีนะครับราศีคำว่ารานะครับหัวแบบนี้มีแต่พวกขี้เมาเมาหัว
ราน้ำ
ราน้ำนะครับ พระบิดาของพระโอรสพระบิดาของพระโอรสไม่ใช่เหมือนรานะครับไม่ใช่ราหุลครับ
ราหุน ข้ามข้าม
ข้ามนะครับเมียพ่อเจ้าชาย
เมีย
เมียพ่อเจ้าชายเป็น
ราชินี
ราชินีนะครับพืชจำพวกเห็ดแต่เล็กเป็นผงเลย
รา
ราความมัวหมองต้องมนทิน
รา
ต้องมนทินข้ามนะครับกล่าวร่ำราเมื่อถึงคราเข้านอนกล่าวรา
ข้าม
ไปแล้วนะ
รา
ก่อนนอนก่อนนอน
ตอนกลางคืนเนี่ย
ก่อนนอน
ข้ามนะครับ40 บาทขาดตัวนี้เป็นราของราคาแล้วหมดเวลานะฮะโอ้ได้น้อยนะครับ
ราคา
ได้น้อยนะครับ กล่าวร่ำราเมื่อถึงคราเข้านอนนะครับ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์นะฮะราตรีสวัสดิ์นะครับ
ลาตรีสวัสดิ์ก่อนเข้านอนถ้าลาโทสวัสดิ์เนี่ยออกจากบ้าน
โถ่ โถ่ ความมัวหมองต้องมนทิน ราคีนะครับแต่พระบิดาของพระโอรสนี่ราหุล
ลาหุน
ครับ
ราอะไรจ๊ะ
ราชานะฮะราชา
เก่งมากสวนอนันต์
ทำไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ5 คำนะครับคูณ2เป็น10บวกกับอีก6เป็น16 คะแนนนะครับ โอ้คุณแซมนะทำอยู่10นะตอนนี้เขา16นะฮะไปคุณตั๊กนะครับเชิญทางด้านนี้แม่วันนี้คู่แข่งเพลินว่าแข็งแกร่งไปหน่อยนะฮะคุณตั๊กนะครับตรงนี้นะครับมีโอกาสสำหรับคุณตั๊กอีกนะครับตรงป้ายเวทีทองนี่นะครับเป็นทองคำหนัก1 บาทนะฮะที่เหลืออีก6แผ่นป้ายด้านหลังมีดังนี้ครับ
ผลิตภัณฑ์สิวฝ้าดรสมชาย
ได้ 1 บาทก็เลือกอันนี้นะครับอยากได้อันอื่นเสี่ยงโชคก็เรื่องของคุณอันไหนเล็กๆนะฮะ2
เอาเลย
3 1 สลึง